ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันชื่อนลินทร์ โรจนวัฒกรนะคะเป็นผู้ก่อตั้งเพจห้วยแถลงเมื่อปีที่แล้วดิฉันนำคดีเจ็ดสิบล้านจากโคราชมาที่นี่เราครั้งหนึ่งที่กองปราบนะคะครั้งที่สองเมื่อปลายปีที่แล้วดิฉันนำคดีสามสิบล้านมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งมาวันนี้ดิฉันต้องการที่จะมาแจ้งกับบก.ปปปว่าคดีทั้งหมดที่อยู่ในมือตอนนี้เยอะขนาดนี้แล้วค่ะ อันนี้เฉพาะคดีที่อยู่เป็นประวัติของเขานะคะเฉพาะของของกลุ่มเราเนี่ย แจ้งเนี่ย สิบสามคนตอนนี้แจ้งมาแล้วสิบนะคะก็รวมแล้วสามร้อยล้านค่ะตั้งแต่ปีที่แล้วถึงปีนี้มีผู้เสียหายรวมสามร้อยล้านบาทเฉพาะกลุ่มของเรากลุ่มเดียวนะคะ แต่การดำเนินการของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ก็ยังไม่ไปถึงไหนเลยค่ะ เป็นปีแล้วนะคะแล้วที่สำคัญคือในคดีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามล้านซึ่งอยู่ในกลุ่มของเราเนี่ย ตำรวจสรุปสำนวนสั่งฟ้อง อัยการสั่งไม่ฟ้องค่ะ ฟ้องเองชนะคดีนะคะเมื่อเดือน เอ่อ เมษายนที่ผ่านมา
วันที่สิบเมษา
แล้ววันที่เจ็ดเนี่ย ก็ไปขึ้นศาลอีกในชั้นอุทธรณ์เข้าสารภาพเป็นผู้ต้องหากลุ่มเดียวกันกับที่ตำรวจไซเบอร์นะคะ เอ่อกองหนึ่งได้จับเขาเมื่อวันที่สามธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอนนั้นที่ฉันเคยมาพูดชื่นชมว่า ดีแล้วเขาก่อคดีมาสิบกว่าปีแล้วตอนนี้โดนจับแต่ปรากฏว่า ไซเบอร์ฟ้องไม่ทันเจ็ดฝาก ปล่อยเขาออกมาอีกนี่ดีว่ากลุ่มของเรารวมตัวกัน ทำเป็นปกติธุระจนกระทั่งเรา ให้ตำรวจอายัดตัวเขาไว้ได้แล้วถ้าเกิดไม่มีกลุ่มของเราล่ะคะ เขาก็จะลอยนวลตามเคยอย่างนั้นเหรอคะ เราเสียหายรวมกันเกือบสามร้อยล้านแต่ให้เราจ่ายเงิน ฟ้องศาลเอง แม้กระทั่งคดีของไซเบอร์ ท่านร้อยเวรก็ได้รวบรวมสรุปสำนวนส่งอัยการแต่ผลก็เหมือนเดิมอัยการไม่สั่งฟ้อง หรืออาจจะต้องให้หาหลักฐานเพิ่มหรืออะไรแต่ก็ปีหนึ่งแล้วนะคะแล้วเนี่ยค่ะ อยู่ในมือดิฉันมีแต่ใบแจ้งความทั้งนั้นเลยผู้เสียหายสามร้อยล้าน ไม่มีความคืบหน้าเลยค่ะ ดิฉันก็เลยจึงอยากจะมายื่นหนังสือถึงบก.ปปป.ว่า กลุ่มนี้ก่อคดีดิฉันเคยพูดในช่องข่าวเมื่อปีที่แล้วว่าเขาก่อคดีมากว่าสิบปี แล้วกฎหมายทำอะไรไม่ได้เลยเหรอคะ อัยการไม่สั่งฟ้องแต่ทำไมศาลถึงตัดสินให้เราชนะคดีล่ะคะ นั่นแสดงว่าเขาก็ทำผิดจริงแล้วทำไมในชั้นกระบวนการยุติธรรมที่ผู้เสียหายไม่ต้องเสียเงินน่ะ ทำไมมันถึงย้อนแย้งเอ่ออันนี้อยากจะให้คุณรัก ผู้สูญเอ่อผู้ที่เสียหายหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามล้านพูดว่าการทำการแจ้งความของคุณเป็นยังไงบ้าง